อ่ากราบสวัสดีครับอยู่กับผม อา ห้าห้า นะครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหัดหัดอะไร <laughs> อัดไฮไลท์นะครับโดยการใช้ OBS Studio นะครับหลายๆคนนะครับที่อัดไฮไลท์นะครับส่วนใหญ่ที่ใช้การ์ดจอของค่ายเขียวนะครับก็คือ NVIDIA ก็จะใช้โปรแกรมอันนี้อัดนะครับ GeForce อันนี้นะครับก็คือการเล่นซ้ำสมมติว่าเราจะใช้โปรแกรมเขียวอัดนะครับหลายๆคนคงรู้แหละน่าจะมีหลายช่องมากที่สอนทำนะครับอ่าตรงนี้เนาะก็เรากด Ctrl Z ขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเราต้องโหลดโปรแกรม GeForce อันนี้ก่อนนะครับ Experience เปล่าถูกไหมพอโหลดติดตั้งเสร็จล็อกอินอะไรเสร็จนะครับมันจะมีหัวข้อนี้มาให้ใช้นะครับการตั้งค่าตรงนี้ก็จะมีในส่วนของพวกรายละเอียดคุณภาพสูงอะไรพวกนี้แล้วก็ปรับกี่นาทีนะครับเราห้านาทีใช้ไฟล์ทั้งหมดเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับคนที่เล่น MTA ที่เป็นตำรวจนะอย่างผมก็จะใช้นะครับห้านาทีก็ใช้ในการอัดพวกเคสคูณสองนะครับว่าอยู่ภายในห้านาทีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าใครที่การ์ดจอค่ายเขียวเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ของ OBS นะครับอันนี้ก็มาทำให้ตำรวจด้วยเนาะตำรวจอาจจะมีคนที่ไม่เป็นนะครับก็เลยมาสอนเลยหรือว่าหลายๆคนภายในเซิร์ฟ DYS เนี่ยที่เล่นกันหรือว่าคนที่เล่นเกมอื่นก็ได้นะครับอยากจะเอาไปใช้ก็ได้นะครับก่อนอื่นเลยเราโหลด อ่า OBS Studio มาก่อนนะครับไปที่ Setting เนาะทีนี้มาที่หัวข้อ Output นะครับหัวข้อ Output เราต้องเปลี่ยนตรงนี้จาก Simple เป็น Advanced ก่อนนะครับแล้วก็ไปที่หัวข้อ Replay Buffer นะครับ Replay Buffer ตรงนี้นะครับเราเปิด Enable ไว้ Max Replay Buffer Time นี่ก็คือเป็นจำนวนเวลานะครับอย่างเช่นผม พันสองร้อย วิเนี่ยก็คืออ่ายี่สิบ นาทีนะครับก็สมมติว่าผมจะอัดห้านาทีผมก็เอาหกสิบคูณห้าก็จะได้สามร้อยวินะครับ second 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 ก็คือวินะครับตัว S เนี่ยตัวย่อ S นะครับก็สมมุติว่าผมจะเอาห้านาทีผมก็เอาห้าคูณหกสิบก็จะได้สามร้อยวิแต่ว่าในที่นี้ผมใช้ยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีผมก็เอาหกสิบคูณยี่สิบ เอาไม่ใช่สิหกสิบคูณยี่สิบเฮ้ยทำไมดอกจันผมมันใช้ไม่ได้ในคีย์บอร์ดก็จะได้ พันสองร้อย วินะครับอ่าก็แค่นี้นะครับพอเราตั้งตรงนี้เสร็จมันจะมีหัวข้อนี้ขึ้นมานะครับ Start Replay Buffer ก็เราก็ไปที่ Setting นะครับตั้งคีย์ก่อนไปที่ Hot Key เลื่อนลงมานะครับอยู่ประมาณกลางๆหน่อยไหนว่าอันนี้เนี่ยครับจะมีหัวข้อที่ชื่อว่า Replay Buffer โผล่ขึ้นมาแล้วก็มีหมวดหมู่ของ Save Replay นะครับก็ให้เราตั้งไว้ว่าเราจะใช้ปุ่มไหนกดอัดย้อนหลังนะครับก็คือย้อนหลังไฮไลท์อ่ะมันจะไม่ใช่การอัดตลอดนะครับมันจะเป็นการอัดย้อนหลังเหมือนเราอัดไฮไลท์นะครับสมมุติว่าผมตั้งไว้ห้านาทีอ่ะผมเปิด Replay Buffer ไว้ใช่ไหมพอผมกดบันทึกเนี่ยปุ๊บมันจะย้อนหลังไปห้านาทีมันจะอัดมาเป็นไฟล์วิดีโอให้ประมาณนี้นะครับพอจะเข้าใจไหม <laughs> ผมตั้งไว้ที่ เอฟ ห้า นะครับก็แค่นี้แหละเราก็เปิด OBS ขึ้นมาแล้วเราก็เปิดใช้ตรงนี้นะครับปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะยังไม่อัดให้นะครับผมตั้งไฟล์ไว้ที่ตรงนี้เนาะอันนี้คือไฟล์ที่ผมอัด record อยู่นะครับอัดวิดีโอกับย้อนหลังย้อนหลังจะไม่มีไฟล์นะครับอันนี้คืออัดวิดีโอที่ผมอัดคลิปนี้อยู่นะครับอ่าสมมติว่าผมก็กดบันทึกนี้หรือว่ากด เอฟ ห้า ก็ได้นะครับเห็นไหมมันก็จะบันทึกออกมาให้แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมมันจะยังไม่อัด อ่าประมาณนี้เนาะก็หมวดหมู่ของ replaybuffer อัดย้อนหลังนะครับอัดไฮไลท์ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เอาไปใช้ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ผมเล่น MTA ผมก็ใช้อันนี้อัดคลิปเหมือนกันนะครับ replaybuffer เพราะว่าบางทีเราอัดวิดีโอไปตลอดมันจะใช้ไฟล์เยอะเกินไปนะครับ ไว้อัดดูโกโปงโกโปหรือว่าเวลาเจอช็อตสำคัญเนาะก็ถ้าเกิดอยากให้ผมสอนอะไรเกี่ยวกับ OBS อีกก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
I'm okay, I'll be fine. I'm just out of my mind. Long nights with no sleep, thinking about you and me. I'm okay, I'll be fine.